หอคอยแห่งบททดสอบชั้นสุดท้ายชั้นที่ ยี่สิบ กับเจ้าคริสนะครับ ตัวนี้ mechanic หลักๆก็คือเรื่องของการที่มันสามารถใช้ dead ได้นะครับ แล้วก็เป็นใบ้ได้ ถ้าเดี่ยวสามารถแปะเป็นใบ้ได้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ skill ไม่ได้ สาม turn แล้วก็ถ้าเลือดเรามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเป็นการลดป้องกัน ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สาม turn ถ้าเกิดเลือดเราน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นการลดพลังโจมตีนะครับ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สาม turn เพราะฉะนั้นควรจะทำให้เลือดมากกว่าครึ่งหนึ่งเสมอนะครับ จะได้ตีมันแรงๆ skill หมู่จะไม่แรงมากแต่ว่าเป็นใบ้สอง turn แล้วก็ติด dead นะครับ สาม turn ถ้าอันนี้ถ้าเกิดเลือดมันน้อยกว่าครึ่งหนึ่งนะครับ มันจะ heal ตัวเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ passive จะเป็นการเพิ่มผลเข้าเป้านะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ dead กับใบ้นะครับไม่สามารถต้านได้ด้วยต้านทานผล แต่สามารถต้านทาน dead ได้ด้วยรีโอแล้วก็ต้านทานใบ้ได้ด้วยจิน เมื่อสามารถจัดการเจ้าคริสได้แล้วนะครับ มันจะฟื้นคืนชีพแล้วก็มาตานะครับ ยี่สิบ turn เวลาคืนชีพขึ้นมามาตานะครับ จะ reset cooldown skill ใช้ซ้ำได้ แล้วก็ตัวเนี้ยครึ่งแรกนะครับที่ เอช พี มากกว่าครึ่งหนึ่งอ่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะต้านทานกายภาพต้องใช้เวทปราบ แล้วก็ถ้าเกิดเลือดมันน้อยกว่าครึ่งหนึ่งเมื่อไหร่นะครับ มันจะต้านทานเวทต้องใช้กายภาพปราบ เอช พี เจ้าคิดถือว่าไม่ได้เยอะมากมายนะครับ สามแสนห้าหมื่น แต่ว่าจะมีลูกน้องทั้งหมด สี่ ตัวนะ ก็คือจะมีตัวสายป้องกันนะครับสกันเนี่ยสองตัว มันจะเป็นตัวที่ลดทอนกายภาพ สาม turn แต่ว่านี่ไม่เป็นไรรอให้ turn หมดก็ได้ แล้วก็เวลาตายจะคืนชีพขึ้นมามาตัดสาม turn นะครับ ตัวมันเองนะครับมี skill เดี่ยวที่สามารถแปะตาบอดแต่ว่าไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่นะ เพราะว่าใช้ skill โจมตีอยู่แล้ว ตาบอดมันแค่พลาดเป้าในส่วนของการโจมตีปกติ อีกตัวจะเป็นตัวธนูนะครับสกัดนะ ตัวนี้ก็คือจะเป็น passive เพิ่มปริมาณความเสียหายนะครับสาม turn แล้วก็เมื่อตายคืนชีพมาตัดสาม turn เช่นกัน โจมตีเป้าเดี่ยวนะครับไม่ได้แรงมากแล้วก็ขจัด buff ลูกน้องมันจะมี เอช พี หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กับ หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับ เมื่อกำจัดได้นะครับ เวลามาตัดต้องใช้ตัวที่เป็นท่าขจัด buff นะครับในการล้างมาตัดทิ้ง สำหรับการผ่านแบบหนึ่งเหรียญค่อนข้างง่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดใครจะท้าทายเป็น สองเหรียญสามเหรียญก็ลองดูนะ เพราะว่า หนึ่งเหรียญมันจะได้ในส่วนของการโจมตีหนึ่งเป้าหมายนะครับแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มปริมาณ damage critical นะครับ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทำให้จบไวขึ้น ตัว damage แนะนำสองตัวนะครับ ครึ่งแรกใช้ damage เวทจะเป็นปาร์คคาวนะครับ ก็โจมตีแบบเจาะเกราะนะ แล้วก็ทำอัตราคิรวมแหวนให้ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เซตอัตราคีนะครับอันนี้ผมยังใส่เป็นอัตราโจมตีจุดอ่อนสองชิ้นอยู่นะ แล้วก็โจมตีเปอร์เซ็นต์ อีกตัวจะมาใช้ในการจัดการครึ่งหลังนะครับ เลือดต่ำกว่าครึ่งเนี่ยต้องใช้ damage กายภาพจะเป็นเจ้าคาย คายเนี่ยมาใช้ด้วยเหตุผลหนึ่งก็คือว่า skill บนนะครับจะเป็น skill สี่เป้าที่สามารถขจัด buff ได้ใช้ล้างพวกอมตะได้นะ ก็คือตอนเจ้าลูกน้องสี่ตัวคืนชีพขึ้นมาอมตะแล้วก็เจ้าคิสนะครับอมตะ ยี่สิบ turn เนี่ยต้องใช้ท่านี้ล้าง คายทำอัตราคี เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ รวมกับตัวที่เป็น passive ให้เป็นร้อยเซตอัตราคีนะครับ ใส่ damage critical เข้าไปได้ถ้าเกิดอัตราคีพอแล้วโจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วก็แหวนนะครับคืนชีพอมตะ จินนี่ก็คือเอามาแค่ใช้ในการต้านใบเฉยๆเลยนะ แล้วก็ตัวมันเองมีความสามารถในการรอดชีวิตนะครับ เอช พี ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยกางโล่ได้ก็เลยไม่ได้เจาะรูเพิ่มนะ เอามาใช้เฉพาะกิจชั้นนี้ชั้นเดียว ก็จะเป็นเซตบล็อก เอช พี เปอร์เซ็นต์อัตราบล็อกแหวนบล็อก เอาอีวานมาช่วยกลางโล่นะครับ เซตป้องกัน แล้วก็ลูซี่มาล้างเดทนะครับ ช่วย heal แล้วก็ล้างเดทได้นะครับ ก็เซตป้องกันแล้วก็แหวนต้านผล ที่ผมไม่ได้ใช้ลีโอเพราะว่าไม่ได้เจาะมานะ ใช้อีกาฟรีนะครับ แล้วก็ใช้โล่ตั้งต้น
เริ่มการแสดงกันเลยไหม
ก็นี้กดควบคุมแบบ manual นะครับ แล้วก็ค่อยๆตีลูกน้องมันไปก็ได้นะ
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
แล้วก็อย่าลืมล้างตัวที่เป็นเดทนะครับ เป็นระยะ
ขอเสียงหน่อย
เดทมันนานๆมาทีอะเพราะว่าท่าหมู่ประมาณ แปดสิบเก้าสิบ วิอยู่
ปีกแห่งความมืด
ส่วนเจ้าจีนเอามาแค่ต้านใบนะ เพราะว่าเวลาติดใบมันน่ารำคาญ
สิโรราพลังแห่งการทำลาย
เก็บท่าบนของเจ้าคายเอาไว้นะครับ เอาไว้ล้างอมตะทิ้ง เวลาลูกน้องมันตายอะ
เปล่งประกาย
แต่ท่าล่างใช้ได้นะครับ ท่าล่างไว้เคลียร์ลูกก็ได้ แล้วก็พอมันคืนชีพก็ล้างมาตะ มันก็จะตายถาวรนะครับ
ลงนรกไปซะ ดูให้ดี พลังของจักรพรรดิ ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
แล้วก็ล้างเดท
เฮ้ย ยา
แล้วก็ฮิวคืนเป็นระยะนะครับเดี๋ยว reset skill ก่อน
ลงโทษประหาร
ค่อยๆตีไปได้นะครับ มีเวลาให้มากถึง สามร้อย turn นะ ถือว่าเป็นชั้นที่ผมมองแล้วว่าถ้าเกิดเข้าใจ mechanic ก็ถือว่าปรับง่ายแหละ
ปีกแห่งความมืด ไม่ยอมให้ผ่านไปหรอกนะ
จริงจะบอกว่าใช้ท่าของคายท่าล่างในการเคลียร์ลูกก็ได้นะ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดใช้ท่าบนของปาสคาลยิงไปมันน่าจะเป็นเล็งไปตัวที่เลือดเหลือศูนย์นะ เดี๋ยวล้างอมตะลูกน้องมันทิ้งก่อน งั้นถ้าเกิดวนเป็น loop ดีๆนะครับ ท่าล้าง debuff ของเจ้าลูซี่มันก็จะวนกลับมาตอนที่เจ้าคริสมาใช้เดทพอดีนะ
ความมืดจากนรกจะ
เพราะงั้นก็ไม่จำเป็นต้องใช้ลีโอในการต้านเดทก็ได้เสียเวลา
ขอเสียงหน่อย
ลงนรกไปซะ
เนี่ยถ้าเกิดดูจากค่าจุดอ่อนของเจ้าปาสคาล อ๋อมันก็เล็งตัวที่ไม่ใช่เลือดน้อยสุดเหมือนกันนะ อันนี้รอ skill บนของคายนะครับ ในการล้างอมตะทิ้ง
ความมืดอันเปล่งประกาย
นี่สังเกตว่าคิดอะช่วงที่เลือดเกินครึ่งอะมันจะไม่รับ damage กายภาพนะครับ
ปีกแห่งความมืด
เดี๋ยวเอาโล่กันไว้ก่อน
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
แล้วก็ล้างเดท
ขอเสียงหน่อย
อ่ะไม่ต้องล้างอมตะแล้วศัตรูตายเองอันนี้เข้าสู่จัดการเจ้าคริสนะครับครึ่งแรกใช้ปัสคาวอย่างเดียวนะ
ดูให้ดี พลังของจักรพรรดิ ลงโทษประหาร จงสิโรราบพลังแห่งการทำลาย ลงนรกไปซะ
อ่าเดี๋ยวจังหวะนี้นะครับเวลาท่าที่มันติดเดทของมันอะ
ความมืดอันเปล่งประกาย ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
แสดงว่าอันนี้ยังไม่เข้าเงื่อนไขผมจะให้ดูว่าถ้าเกิดเลือดมันต่ำกว่าครึ่งอ่ะเวลาใช้ท่านี้มันจะฮิวตัวเองแสดงว่ายังไม่เข้าเงื่อนไขนะครับแต่มันยังเกินอยู่ อ่ะตอนนี้
ดูให้ดี พลังของจักรพรรดิ
อ่ะตอนนี้นะครับต่ำกว่าครึ่งแล้วต้องใช้เจ้าคายแทนละ
ปีกแห่งความมืด ไม่ยอมให้ผ่านไปหรอกนะ ความโกรธของข้า ไปซะ
แต่ก็ reset cooldown ไว้เผื่อๆนะครับเผื่อมันฮิวเลือดกลับมาเกินครึ่งก็ใช้ปัสคาวในการ
ลงโทษประหาร
ทำให้เลือดมันกลับมาต่ำกว่าครึ่งได้ ช่วงท้ายๆนี้ต้องบริหารเรื่องของเลือดด้วยนะครับผมก็ลืมดูเลือดไปเกือบ เกือบพลาดแล้วไม่งั้นโดนสอง skill ก็มีโอกาสตายได้นะ ต่อไปนะครับจะเข้าสู่ phase ล้าง
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
ล้างเดท การใช้เจ้าลูซี่ล้างเดทมีประโยชน์หนึ่งก็คือล้างตัวลดป้องกันของมันได้ใช่ไหมแล้วก็
ขอเสียงหน่อย
ใช้ในการเพิ่มป้องกันให้กับตัวเอง
ลงนรกไปซะ
แล้ว damage กายภาพนี่จริงๆจะบอกว่าอีวานก็โจมตีได้นะถึงจะไม่เยอะ จริงเจ้าจินก็โจมตีได้แต่มันเบาแหละเพราะว่าไม่ได้เจาะรูมาไง เตรียมตัวนะครับพอเจ้าคริสใกล้จะตายนะเตรียมท่าบนเอาไว้เลยเลย เรียบร้อยนะครับเตรียมล้างให้เรียบร้อย
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
ล้างอมตะ จบไป โอเค
ของแก กำลังกลืนกิน
ประมาณนี้นะครับสำหรับชั้นสุดท้าย ยี่สิบ ก็น่าจะเก็บตัวที่เป็นตั๋วนะครับให้ได้ครบถ้วน damage ก็เฉลี่ยกันไปนะครับคนละครึ่งเนาะ ก็สำหรับการเคลียร์หอคอยแห่งบททดสอบทั้ง ยี่สิบ ชั้นก็ประมาณนี้นะครับพยายามเก็บตั๋วนะครับในแต่ละ season ให้ได้เนาะก็ ยี่สิบ ชั้นก็คูณเข้าไปนะครับ สี่สิบ ไปถือว่าค่อนข้างเยอะก็ไม่ว่าจะผ่านแบบหนึ่งเหรียญนะครับหรือว่าถ้าเกิดผ่านสามเหรียญได้นะครับผ่านเพื่อเก็บรางวัลเพิ่มเติมในส่วนของรางวัลคะแนนเหรียญได้นะครับถ้าเกิดคุณสามารถผ่านสามเหรียญได้ทุกชั้นเนี่ยมันจะได้อยู่ที่หกสิบจะมีตัวที่ลุ้นในการออกตัวสีทองได้ด้วยนะ แล้วก็การทำเหรียญให้ไม่ได้มากกว่านี้นะครับสี่เหรียญห้าเหรียญหกเหรียญในแต่ละชั้นเดี๋ยวค่อยมาทำในรอบหน้านะครับสำหรับรอบนี้ก็หมดแค่นี้ก่อนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ